ครับ Happy Valentine Day ครับทุกคน ตอนนี้ก็ 7:06 น.วันที่ 14 กุมภาพันธ์นะครับ 2565 วันจันทร์ครับ ก็ภารกิจเหมือนเดิมครับ ส่งภรรยาเรียบร้อย หน้าวัดปลูกศรัทธาถนนใหญ่นะครับ ถนนลาดกระบัง แล้วก็กลับมาทำภารกิจเหมือนเดิม ก็แวะถ่ายรูปนะครับที่ตึก 12 ชั้น คณะวิศวกรรมศาสตร์เรานะครับ ตามที่เห็นใน Facebook ครับ ก็สบายๆกันครับ อาจารย์กุ๊กก็ไม่มีอะไรพิเศษ เมื่อเช้าก็ผ่านไปที่ขากลับมาที่จะเข้าทำงานที่คณะวิศวกรรมศาสตร์ ก็เห็นซุ้มขายดอกไม้ก็เลยแวะไปถาม เห็นมีกุหลาบแต่อาจารย์ก็ไม่ค่อยดีเพราะว่ายังไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่ ก็มีกุหลาบปลอมดอกใหญ่แล้วก็มีกุหลาบแท้นะครับ ดอกเล็กขนาดนี้ หนึ่งดอกก็เลยถามว่าเท่าไหร่เขาบอก160 บาท อาจารย์กุ๊กก็เลยบอกโอ้มีตังค์ติดตัวไม่ถึง100 บาท แต่ก็โดนแซวอาจารย์อยู่แถวนี้ ติดไว้ก่อนก็ได้เดี๋ยวค่อยมาให้ครับ ก็ไม่จำเป็นนะครับ จริงๆไปเก็บดอกอะไรคุณนายตื่นสายหรือว่าดอกรักอะไรแถวๆนี้ก็ได้ แต่ว่าสิ่งที่ทำง่ายๆคืออาจารย์กุ๊กก็เลยหยิบโปสการ์ดมานะครับตอนที่ไปทำงานวิจัยอยู่ที่อิตาลีนะครับ ก็ได้ถือโอกาสไปเที่ยวที่เวเนเซียครับเวนิสนี่แหละที่เรา แล้วก็เขียนการ์ดนะครับ กลับหัวกลับหางครับ ก็ Happy Valentine's honey love you very much we will work and move together forever ครับง่ายๆเดี๋ยวตอนเย็นให้ภรรยา ก็คงไม่ได้ไปฉลองที่ไหนนะครับ อย่างดีก็บ้านป้าแดง นั่งทาน soft drink วันนี้ก็เดี๋ยวก็ทำงานต่อ คงทานข้าวนิดหน่อย ครับวันวาเลนไทน์เนี่ยก็ขอให้ความรักกันนะครับ ทั้งโลกทุกคนนะครับ สิ่งที่เกี่ยวข้อง ส่วนอาจารย์กุ๊กหลายคนก็เห็นพฤติกรรมแล้วนะครับ ก็คือให้ความรักแม้กระทั่งสุนัขสัตว์ต่างๆครับ จะเล่าเรื่องดีๆก็คือเป็นวันวาเลนไทน์เนี่ยนะครับ สิ่งที่เราทำไปเนี่ยก็คือเราให้ความรักกับคนที่เราเจอที่เราได้สัมผัสค่อนข้างบ่อยครับ อย่างก็คือบางครั้งเนี่ยเรามีอาหาร คือถามว่าเขามีกินไหมคนรอบตัวก็มีครับแต่บางครั้งเราอดเผื่อแผ่ไม่ได้หลายคนก็รู้บางครั้งอาจารย์กุ๊กเนี่ย ไม่ ยอมสละอะไรนะครับ อาหารอะไรต่างๆบางทีก็สิ่งของ ซึ่งตัวเราเองเนี่ยเราถือว่าเราหาใหม่ก็ได้นะครับบางทีอาหารอร่อยๆเนี่ยเราก็เสียสละไปซะบางที หิ้ว ผัดปลาไหล ผัดเผ็ดปลาไหลมาเนี่ยนะครับก็ไปแจกจน ไม่ใช่คนที่รับเขารู้อย่างเดียวนะครับแต่คนที่ไม่ได้รับหรือว่าคนที่ขายเขาก็รู้แล้วเขาจะพูดอยู่เสมอว่า เอาไปทานเองนะอย่าเอาไปแจกนะครับ ก็เป็นความสุขอีกแบบครับ ก็จะเป็นเรื่องของเกี่ยวกับการให้นะครับ give คือบางครั้งทำกับข้าวให้รปภ.ทำกับข้าวให้แม่บ้านทำความสะอาดครับแบ่งปันกันไป ตอนที่อยู่อเมริกาก็ ระหว่างขับรถไฮเวย์ข้ามประเทศไปเนี่ยนะครับก็จะมีรถ truck อันนั้นก็เป็นภาพที่ประทับใจนะครับ คือรถ truck เนี่ยรถพ่วงยาวๆใหญ่ๆเนี่ยครับเขาจะแซง จริงๆแซงก็คือกลับทางกันแซงด้านซ้าย บ้านเราแซงด้านขวา ก็ด้วยความที่ รถ truck เนี่ยเขาจะยาวมากนะครับ สิ่งที่เราทำได้ก็คือเราก็เปิดไฟสูงก็คือหมายถึงว่าท้ายเขาพ้นแล้วนะเขาก็ สามารถชิดเลนนะครับ ชิดเลนขวาเข้าไปได้ แล้ว ก็ขับไปเพราะระยะทางเนี่ยนะครับมันจะเป็นเส้นทางตรงเนี่ยขับรถข้ามประเทศเนี่ยเป็นค่อนข้าง straight ก็คือตรงเลยไม่ค่อยคดเคี้ยวนะครับ ก็ต้องเจอกันที่ rest area ขับไปประมาณสักชั่วโมงก็ยังเจอกันอยู่ เพราะเขาเดินทางไกล ก็มาเจอกันที่ rest area เขาก็บอกว่า thank you very much นะครับขนาดเราเป็นคนเอเชียนะครับคือเรามีน้ำใจอะไรต่างๆให้เขา แต่ก่อนนั้นก็คือเราก็แซงกลับเหมือนกันเขาก็เปิดไฟสูงว่าโอเคท้ายรถเราพ้นแล้วแต่ไอ้รถ Honda Accord ปี 85 เนี่ยรถเก๋งเนี่ยก็คือเข้าง่ายนะครับ มันก็เป็นอะไรที่ ตวัด ก็คือ สามารถแซงแล้วก็กลับเข้าเลนเดิมของเราได้ อีกกรณีหนึ่งก็คือติดนิสัยตอนอยู่ที่อเมริกาก็ อยู่กับ professor อยู่กับเพื่อนอเมริกัน classmate นี่แหละนะครับ ก็ ทำไก่อบ ก็คือ แล้วก็ซื้อเบียร์มาทานกันกับ professor นะครับแล้วก็กับเพื่อนอเมริกัน ก็ ภาพที่ก็คือไก่อบเนี่ย ก็ที่ อพาร์ตเมนต์เนี่ยเขาจะมีคล้ายๆตู้อบนะครับก็คือใช้ขดลวดนี่แหละ ครับ ก็เลยกลายเป็นไอ้ โทษทีครับ มีคน call เข้ามา ก็เป็น ตู้อบ แล้วก็ ซึ่งจริงๆนั้นตอนนั้นก็ยังเรียนไม่จบแต่ว่า professor เองเนี่ยบรูซ สมิธ ท่านก็ happy นะครับ ก็ทานข้าวด้วยกันซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของเกรดเกี่ยวกับเรื่องของคะแนนเกี่ยวกับเรื่องสอบอะไรเลยพวกนี้นะครับไม่เกี่ยวกันเลย แล้วก็ มีเพื่อนอเมริกันแต่อาจารย์กุ๊กก็โดนเหมือนกันครับก็มี classmate เขาไม่ใช่แค่เพื่อนคนที่เป็นอเมริกัน แต่ว่าเขามี เพื่อน ที่เป็น คนอินเดียแล้วกันอินเดียเนี่ยครับเขาก็บ่นว่าทำไมไม่ชวนเขาอะไรต่างๆอาจารย์กุ๊กก็ช็อกเหมือนกันเอ๊ะ เขาคงคิดว่าแบบ อะไรอะ เลือกที่รักมักที่ชังอะไรหรือเปล่านะครับอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งก็วันวาเลนไทน์ไม่อยากจะพูดสิ่งอะไรที่ไม่ค่อยดีนะครับ แล้วก็แม้กระทั่ง ในตึกเองก็ยอมรับนะครับก็คือสงสารก็เป็นสุนัขที่อาจารย์กุ๊กไม่ได้เลี้ยงหรอก บางครั้งเนี่ยไม่มีอาหารให้เขาอาจารย์กุ๊กก็ต้อง เอา เนื้อเอาอาหารสดอะไรต่างๆมาทำให้เขากินนะครับแต่ตอนหลังก็ถ้ามีจังหวะได้ไปตลาดก็จะซื้อซี่โครงไก่25 บาท25 บาทสับ แล้วก็มาให้เขา สมัยก่อนที่รถตู้ของบริษัทภรรยาเนี่ยยังรับส่งที่หน้ารับปริญญา 5,000 ที่นั่งเนี่ย ก็ ต้องไปส่งทุกเช้านะครับ แต่ตอนหลังด้วยภาวะเศรษฐกิจก็คือรถตู้หยุดวิ่งอาจารย์กุ๊กถึงต้องออกไปที่หน้าวัดปลูกศรัทธาเพื่อไปรับไปส่งก็ข้ามถนนก็ระวังนิดหนึ่งเพราะมันมืดๆแล้วรถก็ลงสะพานมานะครับจากสน.ลาดกระบัง ส่วนรถอีกด้านหนึ่งข้ามไปแล้วก็จะมาจาก หน้าสนามบิน ไอ้เจ้า สุนัขสองตัวนี้ก็ตามไปอาจารย์กุ๊กตั้งชื่อว่าช็อกโกแลตนะครับสีเขาจะออกช็อกโกแลตแล้วก็ตัวหนึ่งก็คือนักศึกษาตั้งชื่อว่าดัมมี่ไม่รู้ว่าทำไมดัมมี่สีดำหรือเปล่าก็ไม่รู้ เขาชอบวิ่งข้ามไปถนนนะครับ แล้วรถวิ่งไปวิ่งมาเนี่ย ก็น่ากลัวเหมือนกันคือถ้ามอเตอร์ไซค์ชนเนี่ยก็ต้องโทษว่าเป็นสุนัขของอาจารย์กุ๊กแน่นอนนะครับคือเขาวิ่งเข้าไปเจอ สุนัขฝั่งตรงข้ามตรงที่รับปริญญาครับแต่ตอนหลังก็ไม่ได้ออกไปก็โอเคสบายใจขึ้น แล้วก็สิ่งที่เคยเล่าก็คือวันก่อนหลายคนก็คงรู้นะครับตรงวิน มอเตอร์ไซค์นะครับคลองสี่เราเนี่ยเลยเกกีงาม 3-4 ไป ก็เห็นหมูตัวอ้วนนะครับสงสารเขาเขาบอกว่าตาบอดอาจารย์กุ๊กก็ไปซื้อผักกาด ซื้อผักบุ้งนะครับแหย่ใกล้ๆปากเขาเขาก็กินครับอาจารย์กุ๊กเห็นก็มีความสุข คิดว่าไม่พอหรอกครับตัวเขาเริ่มน้ำหนักนี่น่าจะ 200-300 กิโลได้มั้ง ผมปรากฏกำลังขึ้นมอเตอร์ไซค์ปั๊บ หมาที่เหมือนเป็นพี่เลี้ยงเขาเนี่ยไม่รู้เขาห่วงอะไรหรือเปล่าก็มากัด อาจารย์กุ๊กปกติไปไหนก็คือติดนิสัยชอบใส่บูทครับเพราะว่ามันปลอดภัยดีเจออะไรเหยียบแก้วเหยียบอะไรต่างๆ ก็เราไม่สะเทือน แล้วก็ เขาก็กัดแต่เขากัดเก่งครับ บูทก็ไม่ได้สูงมากนะครับข้อเท้าสูงขึ้นมาข้อเท้าหน่อยหนึ่ง เขากัดเก่งครับเขาเจาะ เหนือบูทเข้าไปก็เป็นเหมือนรอยเขี้ยวงูครับที่อาจารย์กุ๊กเห็น ก็ไม่ไปหาหมอไม่ไปถามว่าเขาหมานี้เขา เป็นหมาบ้าอะไรหรือเปล่านะครับแต่7วันผ่านไปแล้วก็ปกติดีไม่หอนนะครับอาจารย์กุ๊กยังแซวบอกว่า อะไรนะที่ลงใน Facebook อาจารย์กุ๊กไม่ได้ห่วงตัวเองหรอกเป็นอะไรก็เป็นไปนะครับแต่เป็นห่วงหมากลัวจะมาเอาเชื้อนะครับของอาจารย์กุ๊กไปติดตัวเขาเป็นห่วงว่าเขาจะยังอยู่รอดอะไรหรือเปล่านะครับแต่ก็เห็นก็คือยังอยู่รอดอยู่ ครับก็ น้องๆนักศึกษาหลายคนก็คงยังไม่ตื่นกันก็สบายๆครับแล้วก็เดี๋ยวเรียนออนไลน์ แล้ววันพุธก็วันหยุดอีกแล้วมาฆบูชา อากาศข้างนอกก็ไม่เย็นครับก็สบายๆเมื่อวานฝนก็ไม่ตก เมื่อวันเสาร์เช้าที่อาจารย์กุ๊กไปตลาดหัวตะเข้ก็ฝนก็ตก ก็เดินตากฝนอย่างนั้นนะกลับมาก็ใช้วิธีการก็คืออาบน้ำซะแล้วก็เปลี่ยนเสื้อผ้าใหม่เสื้อผ้ามีเยอะนะครับตามที่เห็นนะข้างบนนะอาจารย์กุ๊กรีดเอง แล้วก็ซักเองเมื่อวานก็ไปซักผ้าที่คอนโด ก็จ่ายไป50 บาทครับ ถังเดียวจบ แล้วก็เอาไปตากแห้งนะครับส่วนรีดนี่ก็คือช่วงหลังก็ไม่ค่อย มีเสื้อต้องจำเป็นต้องใส่เสื้อแขนยาวแต่วันนี้พิเศษหน่อยครับก็คือเป็นวันวาเลนไทน์ใส่เสื้อสีฉูดฉาดนิดนึง แล้วก็ ทุกอย่างก็เรียบร้อยดีสงบดีครับถือว่าสถานที่นี้ให้ที่อยู่ของอาจารย์กุ๊กให้ที่ทำงานให้เครื่องไม้เครื่องมือ อาจารย์กุ๊กมีคุณภาพชีวิตที่ค่อนข้างดีนะครับถึงแม้ ถ้าพูดถึงเรื่องตัวเงินเนี่ยอาจารย์กุ๊กไม่ได้ขวนขวายที่จะไปหาหรอกครับมีเท่าไหร่ก็คือใช้เท่านั้น ตอนนี้ก็มีเงินติดกระเป๋าอยู่ เท่าไหร่อ่ะ300 บาทครับก็อยู่ได้ครับ มีอาหารที่ทำไว้แล้วหลายอย่างเมื่อวาน ก็เตรียม สำหรับ การ ไว้ทานหลายมื้อนะครับ2 คนวันหนึ่งก็3 มื้อละ ครับ แล้วก็ ที่ทำก็ตามที่เห็น รายการอาหารเมื่อวานก็มี ก็ทำไปเบรกไปทำงานแล้วก็เหมือนกับพักผ่อนไปรีแลกซ์ไปอาจารย์กุ๊กชอบทำกับข้าวชอบปอกกระเทียม นะครับทำได้เร็วหลายคนก็คงเห็นแหละนะครับเมื่อวานก็มี เริ่มต้นด้วยยำปูจืดครับก็ต้องปอกมะม่วง ปอกหอมแห้งใช่ไหมครับอันนี้ก็คงไม่ต้องบรรยายอะไรมากมาย แล้วก็ มี ตำปูปลาร้าเมื่อวานนะครับก็ท้องก็ไม่ได้มีอาการเท่าไหร่ก็ทานได้ไม่เยอะเท่าไหร่ครับทานได้นิดๆหน่อยแต่ก็ อร่อยดีแซ่บดี กะเพราไก่ กับจริงๆใส่ใบโหระพา มีกระหล่ำนิดนึงใส่กระเทียมเข้าไป แล้วก็มีกุ้งอบเกลือ มันก็น้ำจิ้มซีฟู้ดก็ทำเองครับโชคดีที่มีเครื่องปั่นบูลิเน็กไม่ต้องใช้ครกตำ แล้วก็ น่องไก่บนนะครับ ชำแหละเนื้อออกมาแล้วก็ไปปั่นไม่ให้ปั่นครับแล้วก็อบใส่ซีอิ๊วหวาน แล้วก็มีอะไรนะ ใส่พริกเข้าไปใส่กระเทียมเข้าไป ไม่ใช่ใส่พริกครับใส่พริกไทย ปั่นกระเทียมน้ำส้มสายชูน้ำตาลปี๊บ น้ำปลานะครับ ก็เรามีข้าวในสต็อก จน ตู้เย็นเนี่ยข้างหลังเนี่ยครับล้นแล้วเนี่ย ก็คือ ขี่มอเตอร์ไซค์มาเนี่ยจะได้สัมผัสอะไรเยอะ เจอคุณลุงถือตะกร้านะครับบ้านแกอยู่แถวเปรงนะครับ ทับยาวเนี่ยใกล้ๆเทคโนโลยีกระบังแกก็ถือตะกร้าเดินขาย ผักอะไรไปบางทีก็มีสะเดาบางทีก็มีผักบุ้ง มีพริกสวนครับมีดอกแครอาจารย์กุ๊กก็เห็นก็อดซื้อไม่ได้ก็เก็บไว้ในตู้เย็นครับอย่างดอกแครก็คือ เอาไปลวกแล้วก็ทำน้ำพริกกะปิครับก็ทานแบบสบายๆซึ่งก็ถุงละ20 บาท20 บาทนะครับเราลงมืออะไรต่างๆด้วยตัวของเราเองเนี่ย ก็เป็นอะไรที่ สะดวกดีง่ายดีนะครับไม่ต้องออกไปบ่อย ซื้อทีเดียวก็คือจบ บางครั้งก็ มีแม้กระทั่ง ผัก อย่างเช่นใน อะไรอะ ลาบปลาดุกอะไรเงี้ยนะครับ เขาก็ให้ ผักกาดโหระพามานะครับกิน ไม่หมดก็เก็บผักกาดโหระพาไว้ก็เอามาผัดผักได้อีกนะครับ แล้วก็เห็นแนวหลายๆอย่างที่เขาดำเนินชีวิตกัน ครับก็ไม่มีอะไรมากมายครับวัตถุประสงค์ก็คือทักทาย ทุกคนนะครับวันวาเลนไทน์นะครับ จะกลาง เดือนแล้วกุมภาพันธ์นะครับถ้าพูดถึงเรื่องของ ภาคการศึกษาที่2ของน้องๆนี่ก็เราเปิดมาวันที่7 มกราคมก็ตีไป ประมาณ 1 เดือนกับ 1 สัปดาห์นะครับ ตีไป 5 สัปดาห์แล้วกันเปิดมาละนะครับ เพราะฉะนั้นก็ยังเหลืออีกประมาณสัก 8 สัปดาห์นะครับ ก่อนที่เราจะสอบปลายภาคกัน ก็ หลายคนวันนี้ตอนเย็นก็คงออกไปฉลองกันนะครับ ก็ดูแลตัวเองด้วย สุขภาพของอาจารย์กุ๊กปกติดีครับ แข็งแรง ตื่นมาก็อาบน้ำเรียบร้อย แล้วก็ สายๆก็คงเริ่มทำงานต่อ ครับก็ ไม่มีอะไรมากมายนะครับ ทักทายกันเฉยๆ อีกครั้งครับ Happy Valentine Day. Happy Valentine everybody. So take care of yourself. And many of you probably go out tonight to celebrate Valentine's Day. But just take care of yourself. Be alert. And if you are put on a video Cook's or Cook's Radio again. And also have a good Monday, everybody. Okay, bye.